MECOTEK สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวหูฟังบลูทูธนะครับหูฟังไร้สายนะครับ ตัว Redmi Buds สี่นะ โดยที่คลิปเนี้ยเราจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อแบบ basic แล้วก็เชื่อมต่อแบบ advanced นะครับ ที่สามารถปรับตัวเสียงกันรบกวนได้ หรือว่าตัว noise ตัว noise ได้นะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลามาเริ่มเลยครับ ตัวนี้ก็เป็น Redmi Buds นะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก่อนอื่น ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iPhone เนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะเป็นหูฟังบลูทูธนะครับ เราก็ต้องเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเลื่อนมาเลยครับ เปิดบลูทูธครับ เข้าไปที่ตัวบลูทูธเปิดบลูทูธครับ เมื่อเปิดบลูทูธจับคู่อุปกรณ์ครับ ระหว่างรอค้นหาตัวอุปกรณ์บลูทูธตัวหูฟัง Redmi Buds สี่เราเนี่ยครับ เวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธเราต้องเปิดฝาค้างไว้ครับ เพื่อให้ค้นหาเจออ่ะพอเปิดฝาปุ๊บ สังเกตเห็นนะครับ ว่ามันก็จะเจอได้เลย ก็เชื่อมต่อ แล้วก็จับคู่นะครับ โอเคจับคู่อุปกรณ์ แค่นี้ก็สามารถต่อกับตัวนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้คืออันแรกนะครับ ก็สามารถต่อฟังอะไร ได้เรียบร้อยเลยครับ ก็สามารถได้เป็น เป็นตัวหูฟังบลูทูธได้เลย ต่อไปเป็น advanced นะครับ ไม่ว่าจะปรับพวกค่าต่างๆนะครับ เสียง noise เสียงอะไรสามารถปรับได้เราไปที่แอปนะครับ ไปที่ iPhone ก็ไปที่ตัว App Store นะครับ ส่วน Android ก็ไปที่ Play Store ครับ โหลดตัว Xiaomi Buds อ่า Xiaomi Earbuds มานะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผม ซูมไปที่เนี่ยเห็นนะครับ Xiaomi Earbuds เนาะแล้วก็กดเปิดกดดาวน์โหลด แล้วก็เปิดเข้ามาของผมโหลดเสร็จแล้ว เข้ามาก็กด ตัดป้ายถัดไปนะครับ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องสมัครเราก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ยอมรับนะครับ อ่ะก็กดถัดไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เป็นไทยอะไรพวกนี้กดที่เรียบร้อย อย่างที่บอกอันเนี้ย ของตัวนี้นะครับจะเป็นตัว China version นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องปรับคือภูมิภาคในแอปนะครับ เปลี่ยนจากไทยเป็น China จีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ก็กดตัวไอคอนโปรไฟล์ข้างบนครับ มันจะมีภูมิภาคอยู่ ให้เลือกเปลี่ยนจากไทยเป็นจีนนะครับ ก็เลือกจีนแผ่นดินใหญ่เลยปี รอสักครู่นะครับ เมื่อเสร็จก็จะกลับเข้ามาลักษณะคล้ายเดิมเราก็ติ๊กอนุญาตทุกอย่างยอมรับทุกอย่าง ให้เรียบร้อยนะครับอ่ะก็เข้ามาที่หน้าเพิ่มหูฟังครับ วิธีคล้ายๆกันครับ แต่ว่าจะมีเพิ่มมานิดเดียวแบบตอน basic นะครับ เราก็ แบบตอนเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับ เรามาที่หูฟังของเราก่อนนะครับ ระหว่างเราอ่ะ เปิด หูฟังค้างไว้ครับอ่ะ แต่ถ้าเป็นเนี่ย เห็นไหมเปิดฝาค้างไว้ปุ๊บ มันเชื่อมต่อได้เลยครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็เชื่อมต่อได้แล้ว คราวนี้เราก็สามารถปรับเสียงต่างๆได้เลย นะครับอ่ะผมถอดหูฟังออกมาครับ ถ้าเรายังไม่ได้ใส่หูฟังเนี่ยก็จะไม่ได้อ่ะผมจะลอง นะครับ อ่ะเมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จมันถ้าเราใส่หูฟังอยู่จะมีเสียงตึ้ง เห็นไหมก็จะมีวิธีปรับต่างๆก็สามารถไปลองเลือกดูว่าเราชอบแบบไหน ไปลองสามารถลอง test ได้เลยว่าเราชอบแบบไหนหรือต้องการแบบไหนก็สามารถปิดได้เหมือนกันท่าทางการสัมผัสก็เช่นกันก็มีแตะหนึ่งครั้งหยุด แตะสองครั้งเพลงถัดไป อ่ะหรือแตะค้างไว้อย่างเงี้ยก็ตัดเสียงรบกวนก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับค้นหาอุปกรณ์ก็ ก็ใช้ได้เหมือนกันก็คือว่าสมมุติเราวางหูฟังไว้ไหนไม่รู้เรากดปุ๊บมันจะมีเสียงออกมาจากหูฟังแล้วเราคอยสังเกตฟังเอาแล้วก็มันจะมีพวกอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็ถ้ามีก็หมั่นอัปเดตเพื่อให้หูฟังมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับทางทีมพัฒนาก็จะพัฒนาการตัดเสียงกับอื่นๆอีกมากมายนะครับ เป็นยังไงบ้างครับการเชื่อมต่อไม่ยากเลยครับ ง่ายมากๆแล้วก็สามารถ ได้คุณภาพของหูฟังเพื่อเอาไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนการฟังอย่างเงี้ยต่างๆได้เลยก็แนะนำเลยครับ MECOTEK เราแนะนำตัวนี้ได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ